โอเค สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันใน map The Mimics เป็น map เกมผีอีกแล้ว ซึ่งเกมนี้มันมีการอัปเดตมาใหม่เป็น อะไรวะ ฮาโลวีนตัวตลกอะอะไรประมาณนี้แหละ โอเค พี่สร้างห้องแล้วน้องเข้ามาเลย โอเค พี่เริ่มเลยนะ โอ้แค่สองคนจะไหวไหมเนี่ย คำเตือนเกมนี้มีไฟกระพริบและจัมป์สแกร์ เพื่อประสบการณ์ที่ดีควรใส่หูฟัง ก็ใส่อยู่แล้วนะ โอ้น้องเสียงรบกวนเยอะมากเลยอ่ะ กดข้ามเลยแล้วกัน โอเคพี่มาแล้ว พี่เริ่มเลยนะ
โอเค ไปกันเลย
Guest? Oh my! I wasn't expecting some guests. This is wonderful.
ฟ้า
I haven't had human flesh, I mean human
โอ้โหฟันขาว มาก
guests, in ages.
เขาจั๊ว
Let's have some fun. How about a little game of tag? <laughs> I'll be it the entire time while you all do your best to run. <laughs>
โอเค พี่เปิดกล่องเลยนะ
โอ้มันมา
พี่เปิดกล่องอยู่ โอเค มาเจอพี่แล้วพี่วิ่ง พี่วิ่ง พี่วิ่ง
นี่ไปกล่องเสร็จแล้วใช่ไหม
เปิดแล้วอันกล่องหนึ่ง ตรงกลางแมปเลย
อ้าวเปิดแล้วใช่ไหม
มันไปหาน้องอ่ะ มันไปตรงม้าหมุน
ผมไม่เห็นมัน โอ้ผมเจอมันแล้ว
มันไปตรงม้าหมุน
ผมย้ายถิ่นแล้ว
โอเคพี่เปิดแล้ว พี่กลัวมันวาร์ปอ่ะ น่าตกใจสุดแล้ว
ได้แล้ว
โอเค มันมาฝั่งซ้ายอ่ะ
ทางซ้ายเหรออ้าว
โอเคครบแล้ว
ไม่ลงฝั่ง
Hello, friends. Welcome to the greatest show of all time. For our first and final act, we will be playing a little game called Hide and Seek. On the count of three, you all hide. And don't let me catch you.
โอ้
One, two.
เราไปหากันอุ้ย แล้วดูคนดูดิ เป็นหุ่นไม้หมดเลยอ่ะ สงสัยตัวตลกตัวนี้เหงา
อืม
น้องไปฝั่งนั้นอ่ะ พี่ไปฝั่งนี้ เฮ้ย พี่เจอร้านหนึ่ง
เออผมเจอรหัส
รหัสอะไร
เบอร์24
อะไรนะ 24ใช่ไหม
ใช่ใช่24 24
อันนี้เหมือนจะเป็น 3Q 24กับ 3Q โอเค อุ้ย มันจะอยู่แถวนี้ มันอยู่นี่ มันเดินไปแล้วนะ
ผมไม่เจอรหัสเลย
เจอ พี่ยังไม่เจอเหมือนกัน
ผมเจอเลขสองเลย
โอ้ พี่โดนแล้ว
พี่ตายเหรอ
ยัง มันเจอพี่เฉย
ผมเจอรหัสหนึ่งเลขหนึ่งเบอร์สอง
โอเค 12ใช่ไหม
เอ้ย เออใช่12ไพ่เลขสองส่วนไอ้นี่เลขหนึ่ง
ฮะ
ไพ่เลขสอง
ไพ่เลข2ใช่ไหม ไพ่มีขึ้นเลข2ใช่ไหม
ใช่ใช่
ข้างบนน่ะ ข้างบนสีขาวใช่ไหม เลข2
ข้างบนข้างบนเลขหนึ่ง
โอเค โอเค
แต่ไพ่อะเลขสอง
โอเค 12
มากๆโอ้โหผม
มันอยู่แถวแถวพี่อ่ะ
เออมันมามันอยู่ตรงผม
โอเค โอเค
มันไปแล้วพี่มันไปแล้ว
โอเค
พี่มันกำลังตามพี่
พี่ปิดตู้แล้ว เหมือนมันจะติดบั๊กที่ตู้พี่นะ เฮ้ยมัน warp มัน warp มันไปแล้วมันไปหาน้องแล้ว
มันมาหาผม พี่วิ่งไปได้เลยผมว่า
โอเค เฮ้ยพี่เจอแล้ว สองอะไร6 6 9
มันไปแล้วมันไปแล้ว
6 9 6 9 4 3
หลุดแล้ว มันไปแล้วพี่มันไปตรงนี้อ่ะ
โอเค พี่ซ่อนแล้ว น้องรอไว้ให้พี่หน่อยนะ พี่จะใส่รหัส เดี๋ยวพี่ไปใส่รหัสแป๊บ
ผมตายผมเหลือสองชีวิต
เอา โอเค โอเค อันสองน่าจะเป็น3 4ก็ต้องเป็น5โอเค แล้วก็1ก็2
นี่ตรงผมมันอยู่ตรงผม
โอเค โอเค พี่ใส่รหัสอยู่
ผมเจอรหัสหนึ่งอะพี่
รหัสอะไร
รหัสตรงที่มันใต้ดินอะ
อ่ะฮะ รหัสมันบอกว่า อ๋อ 5 5J
เขาบอกให้
6 6 ก็ 9โอเค แล้วก็ อะไรวะ 4ก็3อ้าว ยังไม่ถูกนี่หว่า เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เรียงใหม่แป๊บ 2ก็3 4ก็โอเค 4 5 1 2 6 6 9
ผมอยากไปหาพี่มากเลยแต่ว่า มันดักอ่ะ มันดักอ่ะ
เฮ้ยมันมีอันซ้ำกันอะทำไงดี เดี๋ยวพี่คิดแป๊บว่ามันต้องทำไง เดี๋ยวพี่สลับกันดูกัน
พี่หาครบหมดแล้วพี่ขาดเลขอะไรบ้าง
ไปไม่ขาดไม่ขาด โอเคเดี๋ยวพี่ขอเรียงใหม่หมดเลยแล้วกัน2ก็เป็น3 4ก็
โอ้เกือบตาย
น้องซ่อนไว้น้องซ่อนไว้
มันดักตลอดเลยผมไปหาพี่ไม่ได้อ่ะ
โอเค1ก็เป็น2 6ก็เป็น9อันนี้น่าจะเป็น3เอายังไม่ใช่อยู่อีกเหรอ
ทำไมอ่ะ
หรือว่าพี่เรียงผิด
ตลอดเลยผมโดนมันดักตลอดเลยอ่ะไม่ชอบอ่ะ
เดี๋ยวพี่ลองสลับกัน ลองดู ถูกยัง อ๋อ ยังไม่ถูกอีก โอ้ my god เฮ้ย พี่ว่ามันต้องผิด บางตัวแน่ๆเลย พี่ว่ามันผิดเลข4กับเลข อะไรวะ เลข4กับเลขอะไร เลข4กับ3อ่ะ พี่ว่ามันผิด เอาไงดี
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อ๋ออ๋ออ๋อ อืมก็ยังไม่ถูกอ่ะ งั้นลองเรียง
โอ้ยเสียว
น้องระวังแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่อันนี้ก่อน
ผมกำลังจะตาย
พี่กำลังสลับอยู่ว่า
นี่มันที่
อันไหนถูก
เข้าด้วยนะแล้ว
โอ้โห
เอ้ย
โอ้โหน้องพี่ว่ามันต้องผิดสักอันน่ะ หามาใหม่ได้ไหม
ผมไม่มี ผมหารหัสไม่ได้เลย น่าจะแอบมันนี่ The Mimic นี่ซีซั่นนี้ไม่ค่อยน่ากลัวนะ
มันอยู่ด้านล่าง มันอยู่กับพี่ อ้าว
พี่ตายเหรอ
มันเจอพี่ได้ไงพี่อยู่ในตู้นะ
ของพี่ตายเหรอ
อืม
โอ้นี่ไงพี่พาผมไปได้ล่างเลยดิ
สวัสดี เค เดี๋ยวเริ่มเรียงใหม่เลย
หึ รหัสอะไรอ่ะ
เริ่มใหม่หมดเลย
เลข3ตัวคิว
โอเค มาต่อ แล้วพี่ว่ามันมาว่ะ นั่นไงว่าแล้วมันมา ไปอีกฝั่งดีกว่า
โอ้พี่อยู่ไหน
พี่อยู่อีกฝั่งหนึ่งน้องล่อไปก็ได้ น้องเป็นตัวล่อให้อีกแล้ว
โอ้ย โอ้ยเกือบตาย เออ
โอ้โห
เสียงสั่นเลย
ระวังระวัง มันน่ากลัวเหรอ
ไม่ใช่ กิน โอ้ผมเหลืออีกหนึ่งชีวิต
พี่เหลือสอง มันอยู่ใกล้พี่มันเดินผ่านพี่ไปแล้ว
ใจ ใจใจ โอ้ยถ้าจบตอนนี้เราไม่ชนะพี่จะเล่นใหม่อีกปะหรือว่าไม่แล้ว
เออ น่าจะไม่แล้วแหละ 6 9
ผมรักษาชีวิตตัวเองดีกว่า
4ก็3 5เท่ากับ J
ป้าไปด้วยเหรอ อุ้ยพี่ผมอยากลงไปด้านล่าง
เดี๋ยวพี่จะพาน้องผ่านเอง
พี่เข้าประตูอะไรประตูที่มันเป็นยังไง
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวน้องรออยู่ที่นั่นแหละ เดี๋ยวพี่ทำรหัสเหลือรหัสสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวพี่เดาเอา
โอเค เพลงผมริบรับริบรับริบรับ มันมา
จริงเหรอ
อ้วน
น้องระวังห้ามตายนะ
ให้ผมไปตัด เออ ไม่นะ
เฮ้ยโอเค เฮ้ยน้องระวังระวังมันมาแล้ว
โอ้ยเฮ้ยชนะได้ไง ยังไม่ได้ความมีดเลย
พี่เดารหัสน่ะ เอามีดเอามีด ฮ่าฮ่าฮ่า น้องระวังนะห้ามตายเรามาดูตอนจบไปด้วยกัน
เฮ้
ลบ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 
โอ้ย โดน
เออไม่โดนไม่โดน
ผมโดน
วิระวังมันอันนี้เป็นระเบิด
เออ เออ เออ
<laughs> ระวังนะ
เออ
น้องยังไม่โดนเลยนะพี่เห็นเลือดน้องอ่ะยังเต็มอยู่เลย
ผมลดไปแล้วหนึ่ง
โอ้ยฟันยิ้มอย่างมีความสุขเหมือนแบบ ฉันอยากฆ่าจริงๆเลย เอามือมาน้องน้องทิมแทงแทงแทง
ทิมแทงเออเออ
เออเออ
เออเออเออ
โอเราเราเราร่าเราคือโจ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 อ๋อไม่ใช่ เราคือโจโจต่างหาก
เฮ้ย
เฮ้ยน้องไม่โดนน้อง
เออเลยผมเหลือแล้ว
เอาน้องโดนเหรอ
เออ
ระวังนะห้ามตายนะมันยิงปากไหมเนี่ยเลเซอร์ เอาไม่ใช่ระเบิดอีกแล้วเหรอ
ผม
ระวังนะ มันคืออะไรอะอะไรตกลงมา
บอล
อ๋อลูกบอลโอ้ลูกบอลติดระเบิด มันคือประทัดหรือเปล่าเนี่ย มาเลย
ทางไหนไปทางไหนดูไปทางไหน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ พี่แนะนำให้น้องยืนตรงกลางไว้นะ
โอ้ยโดนอีกแล้ว
แทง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  แทงมันแทงมัน นี่แหละ นี่แหละ
ผมโดนอีกแล้วอ่ะ
น้องอุ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเค พี่ว่ามันต้องยิงกลิ่นปากแน่เลยพี่ว่า น้องพี่ว่ามันยิงปากแน่เลย เออมันยิงกลิ่นปากจริงด้วย เอาไม่ใช่ไม่ได้ยิงเหรอเอายังระเบิดอยู่อีกแล้วเนี่ย
พี่ยืนชิดกำแพงเลย
ได้แต่ระวังมันอาจจะโดนอยู่บ้างนะ
ที่แรงระเบิด
จอสั่นไปหมดแล้ว
เออจะเอาใส่เหมือนกัน เฮ้ยเอ้ยเสียวอ่ะ เอ้ยอย่า
น้องไม่ต้องกลัวน้องไม่ต้องกลัว
กลัว คือผมโดนอีกทีนึงผมตายเลย
มานี่มานี่ ตรงนี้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  ไม่ เอาไม่โดน ยืนตรงกลางไว้ แต่ระวังปากเลเซอร์ ปากเหม็นมันระวัง
มองทำไมอ่ะเดี๋ยวฟันเลย
เฮ้ยเราฟันเราฟันเราฟันแทงแทงแทง
นั่น
นี่แน่ เมื่อไหร่จะครึ่งหลอดเนี่ย ยากเกิน มันยิงปากแน่เลยอ๋อไม่ใช่ระเบิด โอ้ my god
แม่ยิงระเบิดบ่อยจังผมไม่ชอบ
มันชอบระเบิดมั้งเนี่ย
ระเบิดใส่หน้าแกเลย
ฮ่า
ไม่ชอบนะเว้ย
มันมองหน้าเราแบบเอียงคอเลยอะ
มองทำไม
เฮ้ยระวังระวังทางนี้ทางนี้ทางนี้โอ้พี่โดนแน่นอน โหเหลือครึ่งหลอดเลย
เออแรงมากแบบ ไม่ชอบ
แต่ไม่ต้องยืนตรงกลางแล้ว ตรงนี้อีกแล้วว่า เกือบตายเหรอ
อีกครั้งเดียวผมตาย
แทงแทงแทงโอ้ไม่เป็นไร พี่ว่าน้องยังเกิดได้อีกรอบนึง
ผมเหลือหนึ่งชีวิต
นั่นแหละพี่ก็เหลือเหมือนกัน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้
ฟาดฟันนี่นะอ้าว
มันไม่ทัน
ทางนี้ทางนี้ทาง จิ้ม
ไป
จิ้ม อ้าว ทำไมมันไม่เข้าวะ
ไม้ที่ฟัน ไม้จิ้มมือ
สงสัยเคลือบฮาคิ อันนี้แหละน่าจะของจริงแล้ว
อ้าว
นี่นี่นี่เฮ้ยตีเข้าตีเข้าเอาให้เลือดส้มไปเลย
ผมไม่ชอบตอนมันปลาห่วงอ่ะ
ตอนปลาหมอนี่คือโกงมากอุ้ยกลาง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 
โอ้โห พี่
โอ้โหยกเร็วมากโอ้ตาแดงหมดแล้ว
โอ้
ระวังระวังระวัง
ยิงปลา
เอาไม่ได้อ่ะ
ไม่ทันอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอือ หน้าแดงแล้วพี่ เราต้องยิงอะไรมาแน่นอนเลยปากแน่
อะไร ปาก ปากหรือเปล่าหรือว่ามือ
ปากเหม็นใช่ไหม อุ้ยตรงนี้อีกแล้วว่ะ
อ๋อ ผมตาย
เออ กระเด็นเลยอ่ะ <laughs> ไม
เออ่ไม่ผมไม่มีการเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่แล้วพี่
พี่มีอยู่อีกอันนึง
โอ๊ยทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ด้วย
โอ้น่าเศร้าเลยอุ้ยหมวกหมวกหมวก
โอ้ย
โอ้ย เต็มเต็มหน้าเลย
ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วยอ่ะอุตส่าห์จะสนุก
ผมไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องรอดูพี่ก็ได้ โอ้ยเกือบตาย
แล้วถ้าผม
อีกรอบเดียวอ่ะหมวกโกงเกิน
ถ้า แล้วถ้า The Mimic ครั้งนี้พี่ชนะพี่ไม่เล่นอีกแล้วใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเคโอเค แล้วพี่จำดอได้ป่ะดอ
แทง จำได้จำได้
พี่จะเล่นปะหรือว่าไม่ผมว่าไม่นะ
ไม่แล้วพี่ขอพักก่อน
อืม
โหมันยิ้ม มาขอฟันหน่อยเถอะ นี่นี่นี่แทงแทง
ผมอยู่ช่วยพี่ได้แค่ระยะครึ่งนึงอะ
ดีมาก
กินปลา
โอ๊ย ไม่ใช่ไม่ใช่มือตรงกลาง
มือตรงกลางสองอย่าง ว่าพี่
ลบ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  ทันทัน
เขาเอา
พี่กลัวหมวกมันสุดแล้ว
รีบไปกันเถอะ แล้วผมรู้สึกเหมือนน่าจะกิน
ตรงนี้อีกแล้วอ่ะบ่อยเกิน
กินมือ
เฮ้ยแทงแทง
อย่าตายนะพี่ครั้งนี้
ไม่ตายหรอกมั้งพี่ว่ามันเอาหมวกมาแน่นอน 100%
กินปลากินปลา
โอ้โหหมวก
ไอ้ยหมวกเหรอ
พี่ตาย
อ๋อ อ๋อ อุ้ยเขียวแทน
หลบหมุนวงกลมเลย
โอ้ยจะซ้ำศพทำไมเนี่ยพี่แทงหน้าเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
อ้าวพี่แพ้เหรอ
ไม่พี่เกิดได้อีกรอบหนึ่ง <laughs> ฮ่าฮ่า
Yes อ้าวพี่ไม่ได้ตายสักรอบเลยเหรอ
พี่ตายไปแล้วรอบหนึ่ง
เท่ากับพี่มีอยู่ สามชีวิตเลยดิถ้าพี่ไม่ตายอ่ะ
ใช่แต่ว่าพี่ว่าไม่น่ารอดแล้วแหละรอบนี้
โอ้พี่ก็ พี่ไม่ ตาที่แล้วพี่ไม่ตายสักรอบเลยอ่ะ
พี่ว่าพี่เคยตายไปแล้วนะรอบหนึ่ง
ผมว่าไม่ใช่แล้วนะ โอ้โอ
โอ้ยโดน อุ้ยไม่โดน แทงอุ้ยพี่ว่าพี่ชนะแล้วว่ะน้อง yes เออ สมน้ำหน้าตายไปเลยไอ้ผีบ้า เย้ได้ชิปเมนต์มาเย้
เย้ชนะ ได้ชิปเมนต์ด้วย
ใช่น้องได้ไหม
ได้เหมือนกัน
โอเคจบแล้ว
เย้ ขอบคุณที่มาแบกด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
โอเค
กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะ
บ๊ายบายครับวู้ฮู้
ยูฮูชนะแล้ว
โอ้สู้ชีวิตมากเลย
<laughs>
<laughs>